3 อาทิตย์ใช่ป่ะแล้ว อาทิตย์ต่อมามันคือหยุดอ่านหนังสือสอบแล้วก็สอบ พอสอบเสร็จก็เพิ่งมาเปิดเรียนคือตอนนี้แหละ ใช่หนูห่างหายไปนานมาก แล้ววันนี้ใช่ไหมคือเพื่อนหนูแบบตื่นเต้นมากว่าหนูมาเรียน แบบเฮ้ยนี่นี่มาเรียนหนูลง story ใช่ไหมเพื่อนก็จะ reply มาแบบ เฮ้ยนี่นี่มาเรียนอะไรอย่างงี้ตื่นเต้น ไม่ใช่ว่าไม่อยากมานะคือแบบไม่มีเวลามาไงเพราะว่าต้องไปอยู่กรุงเทพยาวอีกแบบอาทิตย์หน้าอะไรอย่างงี้ใช่หนูอยากไปเรียนสุดๆแล้ว จริงๆคือแบบว่าเพื่อนหนูก็แบบเหมือนแบบถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันติดหนูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคนก็แบบเหมือน feel แบบชมเยอะว่าแบบเฮ้ยใครอ่ะน่ารักไม่เคยเห็นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่เข้าเรียนเนี้ยแบบ แบบพวกแบบน้องๆในคณะอะไรแบบไม่เคยเห็นหนูเลย ไม่แต่คือแบบเพื่อนปกติเพื่อนในคณะจะเห็นบ่อยไงแบบพวกแบบเรียนสาขาเดียวกันจะเห็นบ่อยแต่ว่าเขาแบบสาขาอื่นหรือว่าแบบพวกรุ่นน้องอะไรไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วเพราะว่าหนูก็แบบเรียนแล้วก็กลับเพราะว่าแบบเทอมนี้หนูก็ลงวิชาน้อยมากๆอะไร น้อยแบบน้อยมากแทบจะแบบไม่ต้องลงอยู่แล้วอะ ทุกคนคือหนูอะเราต้องไปกรุงเทพแบบ เราก็ต้องอยู่ยาวแบบยาวมากอะหนูก็เลยเครียดมากว่าแบบ แบบไม่ได้กลับมาเรียนเลย กลัวแบบไม่รอดอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเทอมนี้หนูก็แบบไม่ได้ drop เงี้ยคือเรียนต่อใช่เหมือนป๊าป๊าแบบ บอกว่าแบบก็ลองแบบลองเรียนไปก่อนลงน้อยๆเอาอะไรอย่างงี้